กราบสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็ในวันนี้มีจี้เพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยกันทั้งหมดอีกหนึ่งจี้นะครับผมซึ่งเป็นจี้ที่บอกได้เลยว่า น่าจะเกิดมาเพื่อไกอาล้วนๆเลยนะครับผมยินดีต้อนรับน้องจี้โดรนก๊อปปี้แม่เหล็กนะครับผมอันนี้เป็นเวอร์ชัน limited เนาะเวอร์ชันธรรมดาอยู่ไหนครับอยู่ตรงนี้นะครับผมข้างๆกันเลยเนาะความสามารถของน้องนะครับผมก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คนะครับผมมีโอกาส 45% เองเหรอ 45% นะครับผมที่จะแลนด์มาร์คผุดตามนะครับผมบวกอีก 5% เมื่อไม่แสดงผลอ๋อมีบวกตามนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อเราก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าตกแลนด์มาร์คของเรานะครับผมมีโอกาส 90% ที่จะดึงผู้เล่นนะครับผมหน้าหลัง 4 ช่องเนาะ อู้ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์น้อยไปหน่อยไหม ของเดิมๆอย่าง โดรนอ่ะ Dark Copy อ๋อนี่มันเวอร์ชัน Dark นะครับผมในอนาคตก็น่าจะมีแน่นอนนะครับผมเวอร์ชัน Dark เดี๋ยวนี้เขา ก็ไม่รู้สิถ้าเกิดว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยขนาดนี้แล้วเราก็รู้ว่ามีเวอร์ชัน Dark แน่นอนอ่ะแล้วเราจะหาเวอร์ชันนี้ทำไมล่ะใช่ไหม ก็นั่นน่ะสินะอ่ะแล้วก็อันนี้นะครับผมเป็น Limited Edition นะครับผมสีเปลี่ยนเฉยๆเนาะความสามารถก็ยังเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมนะครับผมและวิธีการหาของเรานะครับผมสามารถหาได้แบบยากๆนะครับผมจากการที่เรานั้นจะต้องสะสมนะครับผมสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าโดรน Copy Super S นะครับผมทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันเนาะและโดรน Copy Super นะครับผมหาได้จากการสะสม Baby Drone Copy A บวกนะครับผมทั้งหมด 2 ชิ้นแล้วก็วิญญาณโดรน Copy เหรอใส่ว่าเงาได้ไหมวิญญาณมัน ก็ได้อะวิญญาณก็วิญญาณนะครับผมวิญญาณโดนก๊อปปี้นะครับผมทั้งหมด 3 อันด้วยกันเนาะแล้วเราก็จะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับผมอะไรที่ต้องหามากมักจะหาได้ค่อนข้างยากนะครับผมดังนั้น A ครบ A บวกเกินแน่นอนนะครับผมส่วนอื่นๆนะครับผมที่มีให้แลกเนาะก็จะเป็นโดรน Copy Guardian แต่เป็นเวอร์ชั่นธรรมดานะครับผม ถ้าเกิดว่า GM อ่ะ ทำการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการหาอย่างเช่นถ้าเกิดว่าโดรน Copy Guardian อ่ะถ้าจะทำเป็น Dark อ่ะก็รออีเวนต์น้องมาแล้วก็หาอะไรสักหนึ่งอย่างเอาโดรน Copy Guardian ธรรมดาไปแลกกับอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมเพื่อที่จะได้เวอร์ชัน Dark เนี่ยอันเนี้ยมันก็น่าทำเก็บไว้นะครับผมสำหรับโดรน Copy แม่เหล็กเนาะแต่ ไม่เห็นวี่แววว่าเขาจะทำแบบนี้เลยนะครับผมพอ skill Dark มาเขาก็จะให้หาตั้งแต่ศูนย์ ใหม่ก็คือหาวัตถุดิบทั้งหมดเอามาแลกเป็น Dark โดรน Copy Guardian อย่างเงี้ยเป็นต้นหรือว่ามีแต่ลุงไม่รู้ มีแบบให้เติมเหรอ ไม่น่ามีเปล่า อ่ะส่วนอีเวนต์การเปลี่ยน skin นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมเติมนะครับผมทาสีส้มนะครับผมก็เอามาเปลี่ยนกันเลย แต่บอกได้เลยมาว่าโดรนก๊อปปี้การเดียนอะเวอร์ชัน limited อะน่ารักมาก แต่เวอร์ชัน dark ไม่มี limited นะครับผมอันนี้เสียใจมาก เราก็หันไปใช้เวอร์ชัน dark กันหมดใช่ไหม ใช่เลยนะครับผมอย่างอื่นก็จะได้ลูกบาศก์สุ่มจี้เครื่องรางนะครับผมลูกบาศก์เลือกจี้เครื่องราง Copy S บวกเหรอ โอ้ในนี้มีอะไรบ้างเนี่ยอย่าบอกนะว่ารวมทุกสิ่งทุกอย่างที่มีความสามารถของโดรนก๊อปปี้ ไหนดูหน่อยสิครับ นี่ไงลูกบาศก์เลือกก็จะมีโดรนก่อสร้างก๊อปปี้นะครับผม แล้วก็โดรนก๊อปปี้ราชาบริจาคโดรนก๊อปปี้ทำลายแล้วก็ แมวจอมก๊อปปี้แมวจอมก๊อปปี้คืออะไร แมวที่มีป้ายอ่ะแมว ก็นั่นน่ะสินะ ลุงก็ลืมไปแล้วนะครับผมมันเป็นจี้ที่เก่ามากแล้วนะโอเคอย่างอื่นๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสัปดาห์แห่งความหายนะอีกแล้วนะครับผม login ทุกวันเนาะแจกของขวัญตัวละครตำนานสุดแกร่งเวอร์ชันทดลองนะครับผมแล้วหัวร้อนกับเวอร์ชันทดลองมาตั้งมากตั้งมายแล้วนะครับผมอันนี้เจอผู้เล่นใหม่ที่มีตัวละครตำนานอยู่ในตัวนะครับผมบอกเลยว่า ปวดหัวนะครับผมก็จะแจกน้อง จูนี่ใช่ไหมครับผมจูนี่นะครับผมตำนานนะครับผมน้องเอลิเซ่ และเอลโลนี่นะครับผมตำนานแล้วก็อย่างตัวสุดท้ายเป็นไกอาตำนานนะครับผมปัญหาหมดเลยทุกตัวนะครับก็ขอให้ทุกคนสู้ๆในลีกนะครับผมกัมบัตเตเน่ โอเคก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวทั้งหมดทั้งมวลเนาะที่อัปเดตมาในวันนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับการทำก็แล้วกันสำหรับคนที่จะทำนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครมีไกอาแล้วก็มีจี้นี้อยู่นะครับผม เมืองเราเยอะโจมตีแบบบมๆหน่อยๆโอ้ยอันนี้หรอ มีไหนโดนแมวไม่เห็นมีเลยมีแต่โดนทำลาย โดนแมวคืออันไหนอ่ะ เฮ้ยแต่ว่ารวมกันอยู่มันก็น่ารักดีนะเฮ้ยหรือว่าลุงจะสะสมโดน เพื่ออะไรอ่ะเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับผมเปลืองเพชรเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมลาไปกับน้องจินนี่มูนไลท์นะครับผมที่น้องหน้าตาน่ารักมากเลย <laughs> ไปละครับผมสวัสดีครับ จุ๊บๆครับ